Positive Energy Podcast.
พลังความคิดดึงดูดสิ่งที่ต้องการ Dr. Joe Dispenza เชื่อว่าความคิดและจิตใจของเรามีพลังที่จะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการในอนาคต โดยมีพื้นฐานมาจากการทำงานของสมองควอนตัมฟิสิกส์และจิตวิทยา เขามีแนวคิดว่าเมื่อเราเชื่อและรู้สึก ในสิ่งที่ต้องการอย่างลึกซึ้งจะทำให้เราดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตจริง ซึ่งมีหลักการสำคัญหลักๆ 5 ข้อดังนี้ 1. การสร้างภาพในจิตใจ Visualization แนะนำให้คุณสร้างภาพในจิตใจให้ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการในอนาคต และทำเหมือนว่าได้มีสิ่งนั้นแล้วในชีวิตจริงๆ สิ่งนี้ช่วยให้สมองเชื่อว่า สิ่งนั้นเป็นจริงแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพเช่นการหลั่งสารเคมีที่สร้างความรู้สึกมีความสุขและความพึงพอใจ ซึ่งช่วยสร้างการตอบสนองทางอารมณ์ที่สอดคล้องกับภาพในจิตใจนั้นให้เป็นจริงได้ 2. การควบคุมอารมณ์และความรู้สึก emotional alignment ให้คุณมีความรู้สึกเชิงบวก เช่น ความสุข ความมั่นใจ และความรู้สึกที่ประสบความสำเร็จ จะช่วยให้เราปรับคลื่นความถี่ของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ ความรู้สึกนี้จะสร้างพลังดึงดูดและทำให้จิตใจ ร่างกายของเราสอดคล้องกันในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา 3. การเปลี่ยนแปลงความเชื่อในจิตใต้สำนึก การเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่ฝังลึก เช่น ความเชื่อที่เกี่ยวกับตนเองและโลกภายนอก สามารถทำให้เราพร้อมที่จะดึงดูดโอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จเข้ามาในชีวิต การทำสมาธิและการสะกดจิตตัวเองเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเข้าถึงและเปลี่ยนแปลงความเชื่อเหล่านี้ได้ 4. การทำสมาธิเพื่อสร้างสถานะที่เหนือธรรมชาติ Meditation for Becoming Supernatural การทำสมาธิเป็นวิธีสำคัญในการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ โดยเน้นการทำสมาธิเพื่อสร้างสภาวะ คลื่นสมองที่ลึก ซึ่งเป็นสภาวะที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงความคิดเชิงลึกและควบคุมพลังงานในระดับควอนตัม เมื่อจิตใจเราสามารถปลดปล่อยความกังวลความกลัวหรือความคิดที่ยึดติดในอดีตออกไปได้ จะทำให้เราสามารถดึงดูดอนาคตที่เราต้องการได้ดียิ่งขึ้น 5. การตั้งใจและอยู่ในสภาวะปัจจุบัน Intentional Living Presence เราควรอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ไม่หมกมุ่นกับอดีตหรือกังวลกับอนาคต เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราติดอยู่ในสภาวะทางจิตที่ไม่ช่วยสร้างอนาคตที่ดีให้กับเรา การมีจิตที่ตั้งมั่นในปัจจุบันจะช่วยให้เรามีพลังในการสร้างสรรค์และดึงดูดสิ่งใหม่ๆ ที่สามารถสอดคล้องกับความต้องการของเราได้ แนวคิดเหล่านี้ของ Dr. Joe Dispenza ได้ผสานกับการวิจัยด้านสมองและจิตวิทยาเชิงบวก ซึ่งช่วยให้ผู้คนพัฒนาตนเองโดยเริ่มจากการควบคุมความคิดและอารมณ์จนถึงการทำให้สิ่งที่ต้องการในอนาคตกลายเป็นความจริง ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจหรือคอมเมนต์กันมานะคะ ถ้าใครสนใจพัฒนาตัวเองคอมเมนต์มาเรามี E-book ฟรีให้กับทุกท่านได้ไปพัฒนาตัวเองกันค่ะ